รถเข้าใหม่สไตล์ touring นะครับ BMW F800 GS Trophy นะครับ สีขาวโครงแดงโคตรหายากเลย เป็นรถเจ้าของเดียววิ่ง 1,800 กิโลเท่านั้นนะครับ ปี 2016 จด 2017 มีอะไรเด็ดๆบ้าง เดี๋ยวตามไปชมนะครับ ที่สำคัญเราเปิดไว้ 289,000 บาทเท่านั้นนะครับ โอเค รถสวยงามพร้อมใช้งานเลยนะครับ Crash bar เต็มๆนะครับ บนล่างของ GS ADV นะครับ แล้วก็สปอตไลท์เรามีให้ 2 คู่นะครับ การ์ดหม้อนงหม้อน้ำเสร็จสรรพครบครันเรียบร้อย ยางมิชลินนะครับ ใช้งานได้เลย ปี๊บซ้ายขวาของ K2 นะครับ พร้อม rack ตรงรุ่น สวยๆ จบๆมาดูใกล้ๆกันนิดนึง สีขาวโครงแดงนะครับ โคตรหล่อ ขับใครไกลก็รู้นะครับว่าตัว Trophy โอเค ดูท่อนิดนึง ท่อเราได้ทรง Akrapovic นะครับ เสียงนุ่มๆ เดี๋ยวไปฟังกันตอนหลังนะครับ ใหม่กริบ ใครกำลังหาอยู่นี่จัดไปได้เลย ตั้งไว้แล้วใจเหลือเกินนะครับ ดูเลขไมล์กันหน่อย โอเค เลขไมล์ 10,800 กิโลเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับ หารถพร้อมออกทริปแบบนี้แล้วเปิดไว้ 289,000 บาทเท่านั้น พร้อมออกทริปจริงๆนะครับปี๊บคู่มีครบครันเลย จัดไปได้เลย สวัสดีครับ